สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับ อัปเดตสต็อกรถตู้ทึบให้สำหรับคุณลูกค้าดูนะครับ คันไหนถูกใจยังไงนะฮะหรือว่าเรามีคันไหนในใจอยู่แล้ว ยี่ห้อไหนในใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ การวิ่งงานของคุณลูกค้าเป็นแบบไหน ตู้ทึบความสูง2เมตร10พอไหมหรือจะเอาเป็นขนาดความสูงอย่างอื่นนะครับ เรามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่บอกตรงๆนะฮะเรามาอยู่ในส่วนของตัวที่อยู่หน้าร้านก่อนนะครับ และเดี๋ยวอยู่ตรงโซนไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยครับสำหรับคันแรกนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวที่เป็นแคปบ้างนะครับ รถแคปนะฮะไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีตอนเดียวอย่างเดียวนะครับ รถแคปเราก็มีรองรับให้นะครับสำหรับวันนี้เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะฮะ 2.7 นะครับ เป็นตัวเบนซินแก๊ส LPG นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นพลังงานตัวเลือกให้สำหรับคุณลูกค้านะครับ ใครที่เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะฮะแคปนี่สำหรับวีโก้คันนี้นะครับตอบโจทย์ในการใช้งานได้แน่นอนนะครับ ขับดีด้วยช่วงล่างดีชุดเกียร์อะไรต่างๆ สมบูรณ์แบบนะครับ ตัวรถสวยเดิมโรงงานนะครับน่าใช้น่าขับอีกรุ่นหนึ่งอันนี้เราใส่เป็นตู้ทึบมาให้แล้วนะฮะความสูง2เมตร10นะครับตรงนี้มีคำถามเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นความสูงแบบอื่นล่ะ มีไหมมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับเมตร80 2 เมตรนะฮะแล้วก็2เมตร10นะครับตามการใช้งานของคุณลูกค้าแต่ละคนนะครับ เรามาดูคันถัดไปกันเลยนะครับสำหรับอีกคันหนึ่งเนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็มีคุณลูกค้ามาออกกันที่ร้านเราเยอะนะครับนั่นคือในส่วนของนิสสันนาวาร่านะครับตอนเดียวสีขาวเดิมโรงงานนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับถ้าเกิดให้ขึ้นชื่อในเรื่องของตัวนาวาร่านะครับ 2.5 SL นะฮะแล้วก็ตัวคันนี้เนี่ยบอดี้ใหญ่นะครับแชสซีแข็งแรงเป็นเหล็กกล้าแล้วก็เดินเส้นเดียวนะครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้นาวาร่ามีลูกค้าสนใจกันเยอะมากในเรื่องของตัวกระบะที่แข็งแรง หรือว่าเราจะพูดว่าเป็นรถกระบะพันแกร่งอีกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับเรามาดูคันถัดไปกันเลย นั่นคือในส่วนของตู้คาโก้นะครับหรือว่าตู้พื้นเรียบนะครับรถจำพวกนี้มีคุณลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับที่ร้านของเราเนี่ยมีทั้ง Isuzu D-Max นะฮะ Toyota Hilux Vigo นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับหรือว่าจะเป็นตัว D-Max 1.9 นะครับเรามีคุณลูกค้าเลือกสรรครบเลยนะครับเน้นเป็น CC แบบไหนความสูงแบบไหนนะครับลองเข้ามาเลือกที่ร้านก่อนได้รถสวยนะครับใหม่นะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตัวบอดี้เดิมโรงงานรถสวยน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเรามาดูในส่วนตัวแคปอีกคันดีกว่าครับไปสำหรับตัวแคปอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะปีใหม่เลยนะครับมิตซูบิชิไททันนะฮะอันนี้เป็นตัว All New Titan แล้วนะครับ 2.5 GLX นะครับตัวแคปอีกคันหนึ่งที่แต่งแล้วหล่อแต่งแล้วสวยนะครับแล้วก็ความน่าใช้เนี่ยมีอยู่แล้วคันนี้เป็นรถปี 2018 ด้วยนะครับส่วนสำหรับคันนี้เนี่ยหลักๆเลยนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับล้อแม็กพร้อม 4 วงนะครับแล้วก็ตู้ทึบความสูง2เมตร10นะครับอันนี้คือส่วนที่รถที่จอดอยู่หน้าร้านนะครับเราไม่ได้มีแค่นี้นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับว่าจอดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเรามาดูในโซนของที่ 2 กันบ้างนะครับก็มีรถตู้ทึบจอดรอให้คุณลูกค้ามาเลือกกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดดูกันไปแต่ละคันนะฮะเมื่อกี้เนี่ยเราดูในส่วนที่เป็นตอนเดียวไปแล้ว หรือว่าแคปเป็นบางส่วนนะครับคราวนี้เนี่ยแคปยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 ตัว J พัทนะฮะรถปี 2016 นะครับคันนี้ได้อะไรบ้างนะครับแม็ก4ล้อพร้อมจัดทรงตัวรถนะครับตู้ทึบ2เมตร10นะฮะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใช้งานในส่วนของการวิ่งงานในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็ใช้งานในชีวิตประจำวันปกติก็ได้นะครับไม่เอาตู้ทึบเดี๋ยวเราก็มีส่วนลดลงไปนะครับแต่หลักๆเลยเราใส่ตู้ทึบไว้กับคุณลูกค้าไว้พร้อมแล้วนะครับรีโวเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับที่เข้ามาเติมสต็อกที่ร้านค่อนข้างที่เยอะมากนะครับใครที่ชอบในเครื่อง GD นะฮะ 2.4 ประหยัดน้ำมันนะครับตรงนี้เนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแต่ไม่ได้มีแค่รีโวคันนี้คันเดียวนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นนาวาร่าในส่วนของตัวนาวาร่าคันนี้นะครับเป็น King Cab นะฮะ 2.5e นะครับคันนี้ก็เป็นรถปีใหม่เหมือนกันนะครับปี 2018 สีส้มสวยงามสดใสนะครับหลายๆ อย่างของตัวนาวาร่าเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวหรือว่าตัวรถ cab นะครับตัวรถกระบะที่ดูใหญ่นะครับ body ดูใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องของแชสซีเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบในรถ ตัวที่ body สไตล์อเมริกันหน่อยนะครับขอแนะนำเป็นตัวนาวาร่าเลย 2.5 VJ Turbo นะครับแรงด้วยแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเราดูตู้ cargo ไปแล้วนะครับเราดูในส่วนของที่เป็นตู้เย็นบ้างนะครับตู้เย็นที่ร้านเรามีรองรับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะฮะ 2.4 ตัว J ไฟฟ้านะครับรถปี 2019 นะครับคันนี้ในห้องเย็น MPC นะครับความสูงอยู่ที่1.80 เมตรนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถปีใหม่แบบนี้การใช้งานอยู่เพียงแค่ 40,000 โลนะครับเช็คประวัติได้รถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตู้เย็นนี่เป็นอีกรถอีกคันหนึ่งนะฮะหรือว่ารถอีกประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างจะหายากนะครับแต่ที่ร้านของเราหาได้ให้คุณลูกค้านะครับขับใช้งานไปต่อยอดนะครับใครสนใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับโซนด้านบนนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนที่อยู่ด้านหลังกันบ้างนะครับรับรองว่าแน่นๆนะครับไปดูกันเลยครับเรามาดูโซนที่3กันบ้างนะครับสำหรับโซนนี้เนี่ยตรงนี้คุณลูกค้าน่าจะเห็นกันบ่อยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นโซนของรถตอนเดียวใส่ตู้ทึบเลยนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยรถที่ร้านของเรานะฮะค่อนข้างที่จะมีเข้ามาเติมสต็อกเยอะมากนะครับเพื่อว่าจะรองรับคุณลูกค้าที่จะมาออกรถภายในเดือนนี้นะครับหรือว่าดูไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรสอบถามไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับเรามีรถสวยๆคอยให้บริการคุณลูกค้าทุกคนอยู่แล้วอย่างเช่นที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว Isuzu D-Max นะฮะ 1.9 นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะมีให้เลือกทั้งตัว B นะครับแล้วก็ที่เป็นตัว S นะครับใครซีเรียสในเรื่องกระจกเอาเป็นตัว S ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราขับใช้งานปกติทั่วไปนะครับไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของตัวกระจกมากนะครับเป็นตัว B เราก็มีรองรับให้นะครับที่สำคัญมากกว่านั้นรถปีเดียวนะครับ2019นะฮะรถสวยใหม่นะครับของแต่งครบตู้ทึบพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้อีกนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับขนส่งเลยทางร้านดำเนินการให้หมดนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุณลูกค้าเลือกที่จะมาออกรถกับทางร้านเราค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับการบริการตัวรถสวยนะครับของแต่งครบนะฮะครบจบภายในร้านเดียวนะครับไม่ชอบไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มีแค่ตัวที่เป็น 1.9 อย่างเดียวนะครับ 2.5 นะฮะหรือว่า 1.9 ที่เป็นปี 2016 เราก็มีให้สำหรับคุณลูกค้าเลือกหลายๆรุ่นนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับยังไงเรามีตัวเลือกให้คุณลูกค้าแน่นอนแม็กอยากได้เป็นแบบลายไหนจะเอาล้อหลังเป็นกระทะผ่าหรือว่าเสริมแหนบเพิ่มเติมวีโก้เราก็มีให้เลือกให้นะครับอย่างที่บอกนะฮะเข้ามาที่ร้านเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุณลูกค้าได้รถสวยกลับบ้านรู้ผลเร็วอนุมัติไวนะครับแล้วก็ใช้เงินดาวน์น้อยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาเลือกสรรกันได้นะฮะเรามีรถให้คุณลูกค้าเลือกเยอะนะครับแล้วก็ทุกคันเนี่ยถ้าเกิดไม่ชอบเป็นตู้ทึบเปลี่ยนเป็นคอกได้ไหมได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับหรือว่าคันไหนใส่คอกอยู่อยากเปลี่ยนเป็นตู้ทึบได้อยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นรถเพลาลอยเอามาใส่เป็นตู้ทึบก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับมาอัปเดตรถสวยให้สำหรับคุณลูกค้าดูนะครับใครสนใจเพิ่มเติมยังไงนะครับหรือว่าเมื่อกี้มีรถคันไหนอยู่ในใจนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ทำอาชีพแบบนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างผมอยากให้คุณลูกค้าทุกคนนะฮะได้รถสวยๆจากทางนั้นเราไปใช้งานนะครับเรายินดีสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับออกรถตอนเดียวไปวิ่งงานนะครับมีส่วนลดอะไรอย่างนี้ให้อยู่แล้วเดี๋ยวตรงนั้นเรามาคุยกันหลังไมค์อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอันจะมีรถสวยๆมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่สนใจรถไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ